สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้มากับขนมปังน้องหมีนะคะนุ่มมากๆนะคะนะเป็นขนมปังช็อกโกแลตนะคะไส้นูเทลล่านะคะแต่งหน้าเป็นน้องหมีค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะผสมนะคะแป้งทำขนมปังแป้งสาลีอเนกประสงค์ และผงโกโก้นะคะเข้าด้วยกัน คนให้กระจายตัวดีค่ะ จากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังที่ผสมผงโกโก้นะคะ เราสามารถนวดแป้งด้วยมือก็ได้นะคะและเราก็สามารถนวดแป้งด้วยเครื่องก็ได้นะคะใครมีเครื่องนวดแป้งใช้เครื่องนวดแป้งนะคะใครไม่มีเครื่องนวดแป้งใช้มือนวดแป้งได้เลยนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะนวดไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะ หายแฉะ หลังจากแป้งเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะเปิ้ลก็นวดไปสลับฟาดไปแบบนี้นะคะนวดละสลับฟาด นะคะจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยที่แป้งดูแฉะนะคะแต่ว่าพอ นวดไปสักพักเนี่ยก็จะหายแฉะนะคะมันฟาดไปรอบๆให้ แป้งอื่นเนี่ยเขาหลุดออกจากโถก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ฟิล์มมาก ให้ดู นี่ ก็ประมาณนี้นะคะยังขาดอยู่ไม่ได้ฟิล์มมากด้วยนะคะแต่ว่าโดเนี่ยดูเนียนดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรวบนะคะ ใส่น้ำมันลงในอ่างผสมเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะลูบให้ทั่วนะคะเพื่อกันแป้งเนี่ยติด ที่อ่างนะคะกันก้อนแป้งติดอ่างจากนั้นนะคะรวบให้เป็นก้อนค่ะวางพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะถ้าบ้านไหนอากาศเย็นนะคะอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงถ้าบ้านไหนอากาศค่อนข้างร้อนนะคะอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมานะคะตัดแบ่งเป็นก้อนนะคะเพื่อเตรียมขึ้นรูปค่ะ เราจะแบ่งก้อนละ 65 กรัมนะคะ ประมาณ 6 ก้อน เมื่อเราแบ่งได้ 6 ก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา นำมาตัดเป็นก้อนเล็กๆนะคะสำหรับทำหู 4 กรัมนะคะ 2 ก้อน จะได้แบบนี้นะคะ นี่คือ 1 เซตนะ จากนั้นนะคะเราก็คลึงกลมค่ะ ไล่ลมคลึงกลม จะได้เป็นเซต แบบนี้นะคะ นี่คือ 1 เซตนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 เซตแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราคลุมผ้าเอาไว้สักครู่นะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ก่อนที่จะใส่ไส้นูเทลล่านะคะ นะพักเอาไว้สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันนะคะ เอาก้อนแรกที่เราทำเนี่ยมาก่อน นะคะเพิ่งจะรีด เล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ ไม่ได้รีดบางมากนะคะ รีดสักประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่นูเทลล่าค่ะเพิ่งใส่นูเทลล่าประมาณ 1 ช้อน นูเทลล่าหรือไส้ช็อกโกแลต นะคะ หรือใครอยากใส่ไส้อื่น ก็ใส่ได้นะคะเพิ่งใส่ประมาณ 1 ช้อนนะคะ จากนั้นนะคะหยิบขึ้นมาค่ะ ห่อค่ะ จีบไปรอบๆนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นคลึงเล็กน้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เวลาวางหูสองข้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ติดเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้ววางเรียงบนถาดอบค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง 6 ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้แป้งขึ้นนะคะ เป็นเท่าตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้พักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอบนะคะ เราจะทาหน้าด้วยนมนะคะ ทาบางๆด้านบนค่ะ ตรงที่เป็นหูหมีทาเบาๆนะคะ หูจะได้ไม่หลุดออกมา จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบ สุกออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทาด้วยนมหรือเนยละลายก็ได้นะคะ ด้านบน นะบรรทาด้วยนมบางๆค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ค่อยมาเขียนหน้าหมีด้วยช็อกโกแลตหรือ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพื่อตกแต่งนะคะ ขนมปังเย็นตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเป็นหมีนะคะ สามารถใช้ปากกาไอซิ่งปากกาหมึกทานได้นะคะ หรือช็อกโกแลตแต่งหน้าได้เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลใช้เป็นปากกาไอซิ่งสีนะคะ นุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากนะคะ ขนมปังน้องหมีน่ารักน่ารัก ด้านในเป็นไส้นูเทลล่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ